ครับวันนี้ก็มีโอกาสพาเพื่อนๆมาดู ปฐมเก้าขึ้นจอแบบเรียบร้อยนะครับ ส่วนมากผมจะถ่ายปฐมเก้าในเวอร์ชั่นจอหกเมตรห้าสิบ
อาจารย์หนูอยากเล่นอันนี้อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโลกเดี๋ยวโลก <laughs>
หนูอยากได้
หนูอยากทาสี
วันนี้มากับมงคลซาวกับบองดำอินดี้นะครับ
หนูอยากได้เด็กอาจารย์
มาทั้งสองท่านศิษย์เอกศิษย์เอกศิษย์ก้นสำนัก
ได้ข่าวว่าอาจารย์จะแบ่งเด็กให้หนูบ้าง
<laughs> วันนี้แหละวันนี้แหละ วันนี้เพื่อนๆอยากดูมัวปฐมเก้าขึ้นจอสิบสอง
เออ
ไม่มีอะไรเขาเขานั่นมาเขาทักมาอยากอยากชมมาก ส่วนมากในเวอร์ชั่นหกเมตรกว่าๆหกเมตรห้าสิบ
อ๋อหกเมตรกว่า
ครับ
ใช่ไหม
วันนี้ผีเสื้อเต็มใบ
เออ
ครั้งละแปดนะครับ
เฮ้ย
แปดดอก
ตก
อ๋อ
โน่ใครตามไม่ทันก็ไม่รู้เด้
เออครั้งละแปดดอกนะครับ เป็นตู้แฝด แหมมาถึงก็โชว์เสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูขุมพลังของ นี่ครับ เป็นลูกผสมนะครับ ผมเคยถ่ายให้เพื่อนๆชมมาหลายครั้งแล้วนะครับ นี่หน้าลายผมได้เมียเพราะตัวนี้แหละครับ ตอนนั้น
ได้เมียเพราะนาลาย
<laughs> ไม่มีใครแย่ง
ใช้จะได้เท่าไหร่ แหลมใช้หก
นี่ครับ
แหลมหกหกเลยนะ
เมื่อก่อนใครมีตัวหนึ่งนี่โอ้โห
เดี๋ยว
คุมไปแปดตู้แปดดอกในงานบวชงานวัดเมื่อก่อนนี่สุดยอดครับ อันนี้เป็นไอดอลของมงคลตาวเมื่อก่อนก็จะประมาณนี้แต่ตอนนี้ก็ไต่เต้าก็เรียกไต่เต้ามาเรื่อยๆวันนี้
นั่นแหละ ไต่เต้า
โอ้ได้เสื้ออาทรบุรีรัมย์ด้วย
เออทั้ง
แต่ว่าไปใช้บริการบ่อย
คนบ้านๆและก็บองดำอินดี้ มงคลซาวก็พากันมาดูอยู่ข้างหลัง
เนี่ยพวกผมสองคนเนี่ย
ของปฐมเก้า
ผมสองคนเนี่ยเพิ่งได้ได้มาดูเขาครั้งแรกจอเนี่ย
อ๋อผมผมไปทำไปดันเขาให้ให้โตตอนแรกเพื่อนส่งมาให้คนดูสี่ห้าหมื่นนะ
งานนี้เลย สุดยอดเลย อืม
ผมไม่ได้ไปถ่ายเองเพื่อนถ่ายแล้วก็ส่งมาเขาไปเล่นสไลเดอร์อยู่แถว
อืม
แถวแถวกาบเชิง
อืม
พอวันหลังไปถ่ายที่ก็ดอ
อืม
ก็ดูเป็นแสนทีนี้เขาก็แจ้งเกิดได้
ครับ
อืม
จากหนังเล็กๆคืนละห้าพันครับ
เออราคา
ราคาไปได้ไปได้
ไปได้ไปได้
คุมพลังก็ประมาณนี้นะครับ แต่ละโพงละข้างละแปดนะครับ
แปด แปดดอกครับ
แปดดอก ตู้ผีเสื้อนะครับเต็มใบนะเต็มใบ ดอกสิบแปด ปฐมเก้าเนี่ยเป็นหนังของบ้านตะแสงนะครับ บ้านตะแสงตำบล ตะแสง อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ แต่รู้สึกว่าบ้านเกิดเขาจะอยู่ ทุ่งมน
นะเราไม่เคยเจอกันเพราะเราไม่อยากเจอ
เฮ้ยตรอกกันนะโนตรอกเอ้ย
ทุ่งมนมัน
เออถูกแล้วถูกแล้วงั้น
ตอนเราทุ่งมนบ่
ทุ่งมน
นะตอนเราชอบติ้มบ่
ไปเขาไปตั้งรกรากอยู่ทางโน้น นี่
ชอบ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 ซ้อมเพลงซ้อมเพลงห้อย มาในเพลงนี้
เดี๋ยวจะขอเพลงใหม่มูลำขอเพลงพิเศษ
เลยจ้ะเพลงนี้ นู่ไม่ออกข้างเดียวบ่
มิกก็ไม่ธรรมดานะครับ
ยามาฮ่า
ยามาฮ่านะครับ
ฮอนด้าฮอนด้า ยามาฮ่าไหม
แล้วก็เครื่องฉายใหม่ครับของ Epson นะครับ กี่ลูเมนนี่
หกพันห้า
หกพันห้าร้อย ลูเมนกับจอประมาณนี้ก็เอาอยู่นะครับ เห็นรูขุมขนหมด
ว้า
<laughs> ความคมชัดนะครับ ความคมชัด
อ๋อ
ตามมาย่าง
คิดว่าเห็นรุ่นหนูหมด
<laughs> โอ้ยคุณไปคุยอะไรเนาะ
เนาะ
ความคมชัด
พอมาผมมาคิดโดยใจหมดจ้ะ
เขาให้เราคุยกันไป คลิปนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ พวกเราคุยกันเล่นแล้วก็ให้ดูภาพ ให้ภาพมันฟ้องไปในตัวดีกว่าครับ ว่าพวกเราระดับไหน
โง่
มาดู หนังหน่วยเล็กๆบ้างครับ ปฐมเก้าภาพยนตร์ครับผมลองระบบเสียงครับ
Sakit-sakit ba?
D J Anton Remix.
ครับ
มงคลถึงกับอึ้ง เนี่ยแท่งเดียวสิบหกดอกอ่ะ
เออ ธรรมดาที่ไหน
สายแบก
มงคลถึงกับอึ้งอ่ะ
สายแบก ทางละแปดอ่ะ ไม่ธรรมดา
ทางรถไฟอ่ะ
วันนี้มือมิกมาใหม่นะครับเนี่ย
อย่า
ไม่ใช่มือมิกคนเก่า
นะ
ครับ
เอา เดี๋ยวนะครับ เอาเพลงเมื่อกี้เอาเพลงเมื่อกี้เอาเพลงเมื่อกี้
D J Anton Remix.
Sakit-sakit ba?